นี่บันเทิงไทยรัฐเธอจะนำเสนอข่าวฉันทุกวันเลยเหรอเออก็ใช่ละสิเพราะว่าเธอมันหวานเกินไปอ่ะ
พี่ลงรูปเยอะหนูก็เลยเอามาเผื่อคุณผู้ชมด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามบันเทิงไทยรัฐกันต่อค่ะ
บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ
แฟนที่เราแย่งแกมาเอาไปคืนได้ปะ
คืนแฟนที่แย่งมายากคืนแฟนที่ซื้อมาทำได้ถ้ากดซื้อผ่าน Central App ช็อปที่สบายใจช็อป Central App
ว้าวหุ่นเลิศแต่หน้า ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอยใหม่พอเซรั่มผสานไฮยาลูรอนคอลลาเจนห้าสิบเท่าผิวดูตึงดูเด้งดูกระชับ
อัลบั้มแรกเลยนะ
โหไม่เปลี่ยนเลยค่ะใหม่พอไฮยาลูรอนคอลลาเจน
วันที่เขาตั้งคำถามว่าคนอย่างเราจะเป็นที่พึ่งให้ใครได้ แต่เราก็ยังยิ้ม ยิ้มสู้เพราะสิ่งที่เราสูญเสียมันน้อยนิดมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราทำได้
ฉีดวัคซีนแล้วยังจะติดเชื้อโควิดได้ไหม ติดได้เด้กลัวเปล่า ไม่ต้องกลัวทำอย่างที่สอน เจอเชื้อก็พร้อมสู้สังคมไทยสู้โควิดวัคซีนบวกวิธี New Normal
ร้อนร้อนร้อนได้เวลาสู้ร้อน
เสียงใครอ่ะ
เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยงจากสมุนไพรสิบสองชนิด ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดสู้ด้วยเย็นเย็น
ขีดสุดของการช่วยปกป้องแดดจาก Nivea Sun Triple Protect ซึมไวช่วยปกป้องผิวสามขั้นจากแสงทำร้ายผิว ยู วี มลภาวะเผยผิวดูสว่างใสหนึ่งเดียวที่ช่วยปกป้องได้ถึงสามจาก Nivea Sun Triple Protect
สำเร็จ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 ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จเส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปเข้มข้นอร่อยลงตัวไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จ
นานๆจะเข้าครัวทั้งทีต้องเลือกของดีๆค่ะ ผักสดมากผลไม้ก็สดจากสวนนี่ก็สดจากฟาร์มและที่สำคัญทุกอย่างราคาคุ้มสุดๆสดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซีเลยค่ะ
ฉันเบื่อกับคราบฝังแน่นผ้าหมองและเชื้อแบคทีเรีย
ใช้ Vanish Oxy Action ช่วยขจัดคราบผ้าดูสดใสช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในการซักครั้งเดียวเริ่มกันที่น้ำจิ้มแค่ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish พลัง Oxy Action ที่มากขึ้นจะเข้าสลายคราบที่ซักออกยากให้ผ้าสีดูสดใสจัดให้หนักขึ้นกับคราบแกงและถุงเท้าที่มาพร้อมเชื้อโรคหมดปัญหาแค่ใช้ Vanish ทุกครั้งที่ซักผ้าดูสะอาดช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย
ว้าวดูสะอาด
คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
พี่พี่พี่ชอบนมอะไรอ่ะ อ๋อ แม่หนูจะกินนมแบบที่พี่เขาชอบ
นมคาร์เนชั่นสมาร์ทโก ยู เอช ที เสริมการเติบโตแคลเซียมสูง
ทำยังไงเล่าเธอผมนั้นงามแสนงามนุ่มลื่นสวยจัง
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิจ้ะ ถึงได้หมักผมสวยช่วยบำรุงผมเสียก็ได้ด้วยอืมทรีทเมนต์โอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
เนสกาแฟ Blend and Brew จากกาแฟชั้นดีสองสายพันธุ์กักเก็บความหอมไว้เฉพาะในซองนี้ กลมกล่อมหอม ครบ เนสกาแฟ Blend and Brew
การฝึกไปห้องน้ำเองช่วยป้องกันการติดเตียง แต่ก่อนเปลี่ยนผ้าอ้อมบนเตียง พอดีขึ้นฝึกไปห้องน้ำเองไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับมาก ยืดหยุ่นสองเท่า ใส่เองง่าย ป้องกันการรั่วซึมไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับมาก
แค่ลูกเดียวซักคราบหนักได้เหรอ ได้ แล้วกินล่ะ ได้สิ
เพราะเจลบอลลูกเดียวซักสะอาดกว่าสามฝาดาวนี่เจลบอลสูตรเข้มข้นลูกเดียวซักสะอาดกว่าสูตรน้ำสามฝา หอมสะอาดดาวนี่เจลบอลซักสะอาดกว่าสามฝา
ถ้าใจมุ่งมั่นอะไรก็หยุดคุณไม่ได้ ดื่มนมไฮโปรตีนต้องเมจิไฮโปรตีนสูตรไม่เติมน้ำตาลทราย ใหม่รสไวท์มอลต์
ปกป้องคนที่คุณรัก ปกป้องไว้ได้เสมอ ด้วยเดตตอลผลิตภัณฑ์แอนตี้แบคทีเรีย ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก
เชิญจ้าเชิญจ้ามาหน้าจอแล้วมาลุ้น ลุ้น ลุ้น มาลุ้นไปพร้อมกัน กับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ่ายทอดสดจากอาคารออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ร้อนขนาดเนี้ย ต้องสดชื่น เพราะเนสกาแฟกระป๋องโปรโมชั่นพิเศษสองกระป๋องยี่สิบห้าบาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ถึง ยี่สิบสาม เมษายนนี้
น้ำ
จะไปไหนกันน่ะ
ติวหนังสือครับ
ติววิชาอะไรอ่ะ
ฟิสิกส์เคมีชีวะ
แต่น้ำมันเรียนสายศิลป์
สวัสดีครับ
กรองเก่ง เหมือนบ้านกรองน้ำ บ้านเดียวครบจบเรื่องน้ำ
ชายคนหนึ่ง เคยผ่านวิกฤตมาเป็นพันครั้ง แต่ทุกครั้งที่ล้ม เขาลุกขึ้นใหม่
หาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบ
และเขาอยากให้คุณ ไม่ยอมแพ้ อย่าหยุดสู้
รอด้วย ไปกัน สวยไหม อ่ะ นี่ ขอบคุณนะ
ง่ายถึงแล้ว
เป็นไง เต้นสวยไหม
ขอบคุณนะ
รู้สึกดีที่มีกัน สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
รู้ไหมวิตามินซีที่ใช้สลายได้ในแสงแดด ลองนีเวซัน ซี เอ็น อี วิตามินซีเข้มข้น ผิวดูใส ขั้นสุด ซึมไว double lock วิตามิน พร้อมสู้แดด ต้องนีเวียกันแดด ซี แอน อี
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ
สนับสนุนโดย Amado X ยินตัน บีฟีน่า อี เอ็กซ์ สินค้าอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น ยี่สิบสาม ปีซ้อน ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน ไวตามิลให้โปรตีนจากถั่วเหลืองเต็มเมล็ดประโยชน์เต็มๆ
คุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้ค่ะมาดูดีรับความเป็นเศรษฐี